สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ วันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ประมาณเกริ่นก่อนละกันประมาณ4 โมงกว่านะคะ ก็ไปถึง ร้านจะไปซื้อของแบบให้ลูกเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็น 10% ที่เราได้ไปซื้อมาซึ่ง เขาจัดโปรเนาะเขาเหมือนแบบว่าจัดโปรลดประจำปีอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 70% 80% อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกับแฟนมา เพิ่งกลับมาถึงประมาณสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้หน้านกก็บวมๆมากเลยอะทุกคน ทำไงดี โอ้ยแก้มออกมาก เดี๋ยวหามุมสวยๆก่อน มุมนี้ละกัน นี่โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะ เปิดของให้ดูเล็กๆน้อยๆที่หนูไปซื้อมาให้ลูก พ่อเขาก็ซื้อแต่เลือกอะไรที่มันแบบ แมนมากให้ลูกอ่ะ แป๊บนึงนะคะ ว้าว มืดหน่อยเนาะ โอเค ไม่มืดเท่าไหร่ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้น เพราะว่าคนก็เยอะค่อนข้างที่จะ วุ่นวายมากกับการ แบบเลือกของนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบถ่ายคลิปมาให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นรูปภาพให้ดูนิดหน่อยนะคะ มันเป็นช่วงที่เขาลดโปรโมชั่นเนาะ นกก็ไปซื้อมานะคะ ประมาณ 10% ได้หรือแค่ 5% ก็ไม่รู้ น่าจะแค่ 5% ที่นกไปเลือกมากับพ่อเขานะคะ พ่อเขาก็จะซื้อแบบเลือกอะไรที่มันแบบมันแมน สีมันแมนกับลูกมากเลยนะคะ เดี๋ยว มาค่ะ มาเริ่มใหม่นะคะ <laughs> เมื่อกี้นก แวะไปกินข้าวมานะคะ พอดีว่าสั่งไลน์แมนแล้วเขาก็มาส่งพอดีนกก็เลยพักตอนไปกิน ก็มาเริ่มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างแรกเลยที่คุณพ่อเขาไปเลือกให้คุณลูก นี่เลยค่ะ เป็นที่เก็บนม เป็นที่เก็บนมผงนะคะ ก็คือแบบสีสัน ผู้ชายผู้ชายสำหรับนก นกคิดว่ามันแบบ ถ้าเป็นนกเลือกนะ นกจะเน้นสีชมพูนะคะ อันนี้พ่อเขาเป็นคนเลือก แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้พ่อเขาก็เป็นคนเลือกนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือแบบ เป็นขวดนมได้ แล้วก็เก็บนมผง เก็บอาหารได้นะคะ อันนี้พ่อเขาก็เป็นคนเลือกเหมือนกัน <coughs> นี่คือสิ่งที่คุณพ่อเขาเลือก แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นถุงมือแล้วก็ ถุงเท้า นกก็เลือกมา3ลาย ของยี่ห้อปาปานะคะ เอ้ย ของปาปาเบบี้ ของยี่ห้อปาปาเบบี้นะคะ นี่ยี่ห้อนี้ ก็ส่วนมากจะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ ที่เราไปซื้อวันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นของ อันนี้ก็จะเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้พ่อเขาเลือกมาคู่หนึ่ง เป็นถุงเท้ากับถุงมือนะคะ ส่วนนี้คุณแม่คนเลือก แต่ว่าก็น่าจะซื้อ เดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอีก อันนี้ก็ซื้อมานิดนึง แต่อันนี้ก็ซื้อมาก็จะคู่กับชุดเขา และสองลายนี้จะคู่กับชุดเขานะคะ อันนี้คุณพ่อเขาเลือก หาลายนี้ไม่เจอ จริงๆชุดลายนี้ก็มีแต่ว่าหาไม่เจอนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ แล้วก็มีอันนี้ แผ่นรองฉี่นะคะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นแผ่นรองฉี่รองอึน้อง จริงๆคุณพ่อเขาเลือกสีฟ้า แต่คุณแม่ก็ไปหยิบเปลี่ยนมาเป็นสีชมพู ก็ลูกเป็นผู้หญิงอ่ะ แต่ว่าอะไรที่เขาเลือกมาแล้วเราก็พยายามไม่เปลี่ยนนะ เรากลัวแบบว่าชวนเขาไปซื้อด้วยแล้วเราก็แบบเอามาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะไม่แฮปปี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าอ้อมนะคะ อันนี้พ่อเขาเป็นคน เลือก นกก็ไม่ได้เปลี่ยนดูสิ ความผู้ชายเนาะ ความผู้ชายเลือกนะคะ ไม่มีลาย ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ย ขอบคุณบุญช่องของหนู นี่นะคะ น่าจะกี่ผืนเนี่ย น่าจะ6ผืน 6หรือ12ก็ไม่รู้ น่าจะ6เขาบอกว่าเป็นผ้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวจะ ซื้อลายใหม่อยู่ นี่แล้วก็มีชุด อันนี้คุณแม่เลือก คุณพ่อเขาเลือกก็จะแบบ ไม่ค่อยได้ชุดตรงกันจะเท่าไหร่ นี่คุณแม่เลือก เป็นม้าลาย ชุดม้าลายนะคะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ ก็คือเราก็แบบว่าเลือกไม่ถูกหรอกนะคะ อันนี้ก็ นี่ อันนี้น้องน่าจะใส่สบายดี สำหรับเด็กแรกเกิดอ่ะ น่าจะใส่สบาย นี่นะคะ ลายนี้น่ารัก ก็จะผูกหลัง แต่กลัวว่า ลูกจะเจ็บหลังไหมเวลาแบบผูกอย่างเงี้ย นี่นะคะ ของยี่ห้อปาปาเหมือนกัน ซื้อมาไม่เยอะค่ะ มันแบบว่ามันจะหมดแล้ว แล้วก็เสื้อแบบนี้นะคะ อันนี้ดูรู้เลยว่าใครเป็นคนเลือก หนูจะเลือก นกจะเลือกเน้นสีชมพู นี่นะคะ นี่ นกก็เน้นสีชมพู แขนยาวใส่ตอนที่แบบ นอนตอนคืนแล้วเปิดแอร์ อันนี้น่าจะพ่อเขาเลือก ชมพูอยู่ พ่อเขาก็เลือกชมพูอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรอะ นกไม่ได้แบบว่าจับเซตนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ดูเลยว่ามันคู่นี้คู่นี้อะไรอย่างเงี้ย นกก็จะจับมาเลย อ่ะ มีเซตมาหนึ่งนี่นะคะ มีเซตมาหนึ่ง นี่มีเซตมาหนึ่ง อันนี้มันลายนกเพนกวิน แล้วไหนอันไหนอีกที่พ่อเขาเลือกอะ อันนี้กางเกง โอเค คุณพ่อเขาเลือก อันนี้แม่เสื้อเนี่ยแม่เป็นคนเลือกคนเดียวเลย ก็ไม่รู้จะมันก็มีแค่ทรงๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็เป็นผูกนะคะ นี่ น้อง ก็เด็กแรกเกิดส่วนมากต้องเน้นผูกเนาะ อันนี้ก็แม่เป็นคนเลือก อันนี้พ่อเขาเลือกอะ ไม่รู้พ่อเขาเอาไหม นี่ อันนี้ก็ผูกนะคะ แต่นกก็ซื้อเผื่อน้องโตด้วยแหละ อันนี้ 3-6 เดือนใช้ได้ นี่ คุณแม่ก็ซื้อแต่สีชมพู เพราะเขาชอบเนาะ นี่นะคะ สงสัยมีแต่แม่แล้วแหละ อันที่เลือกมา นี่นะคะ ชิชิชิ นี่ยี่ห้อนี้ หมดแล้วค่ะ ซื้อมาประมาณนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราจะสั่งที่ แอปอื่นด้วยอะไรด้วย แต่ด้วยความที่ วันนี้เราไปก็ไปถึงงานก็ เราออกตั้งแต่นี่ประมาณบ่ายสาม ไปถึงประมาณสี่โมง สี่โมงสิบเอ็ด ประมาณนั้นนะคะ ใครอยากซื้ออะไรให้ซื้อได้นะคะ เด็กน้อยแรกเกิด 3-6 เดือนก็ซื้อเผื่อได้เลยนะคะ เด็กโตเร็วค่ะ น่ารัก แต่ไม่มีกระโปรงเลย ได้แต่ เกงเกง ได้แต่เกงเกงกับเสื้อ อันนี้ก็ป๊าป๊าเขาเลือก ป๊าป๊าเขาเลือก อันนี้หนูเลือกเอง โอ้สรุปแล้วลูกหนูใส่แต่สีชมพูนะ หนูก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะแม่ <laughs> นี่ เอาก็ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงต้องเน้นสีชมพูนะ <laughs> แต่มันก็มีนะพวกแบบว่าอ่างน้ำอ่างล้างน้ำ ไออ่างอาบน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้รีบซื้อ เพราะว่ายังไม่ถูกใจ ยังแบบว่า ยังไม่โดนจิตโดนใจ โอ้ยสิอยากหัวคุณพ่อเราซื้อเด้ เบิ่งเราซื้อให้ลูกเรา อุ้ย ตาฮักเนาะ <laughs> แต่ว่าไปยืนอยู่สักพักหนึ่งนางบอกว่าอึดอัดหายใจไม่ออก คนมันเยอะนะคะ ก็เลยว่าอ่ะอ่ะอ่ะมา ฝ้าวซื้อฝ้าวกลับมา นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณพ่อเขาเลือก ให้คุณลูกเขา ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็มาอวดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวหนูจะ แปะคลิปให้ดูแบบที่หนูไปเลือกมานะคะ มันเป็นแบบว่า เป็นที่ที่แบบโรงงานเขาเลย เขาเอามาเซลล์ ราคา 70% ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้หนูด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวนกจะ แนบภาพแล้วก็คลิปให้ดูนะคะ ตอนคุณพ่อเขาเลือก แล้วก็ตอนที่อาจจะเป็นแนวตั้งนะคะทุกคน
บ้านนี้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย